ใบ อย่าหลุดเลท อย่าหลุดเลทนะ ขออย่าหลุดเลทเถอะ เอาละก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้กับผม CAT ORDER ครับผม มาฮะ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงกาชาพาเกลือฮะ กับตัวละครตัวใหม่นั่นเอง ชื่อตัวละครนั้นชื่อว่าคายะคุง นะฮะ ตามจริงผมกะว่าจะ ไม่เปิดวะ <laughs> ไม่รู้นะแบบ ตัวใหม่เนาะ โอเค <laughs> ดูเท่ดูเท่เห็นแล้วแบบ เอออดใจมาหลายวันแล้วทำไมดูเท่จังเลยอ่ะ ทำไมดูเท่จัง
立ちはだかるやつは
โอ
全員分。
้ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงฮะ วันนี้เราอยู่ในช่วงกาชาปลาเกลือนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยฮะ มารุ้นกันว่า 8,300 เพชรนั้นสำหรับช่อง Cat Order นั้นจะได้หรือเปล่ากับตัวละครใหม่ที่ชื่อว่าคายะนั่นเองฮะ เป็นมังกรเนาะค่อนข้างจะแจ๋วเลยนะฮะ ก็กายภาพฮะ นักต่อยตีเผ่ามังกร ล้มศัตรูที่กองหน้า เพิ่มพลังโจมตีกายภาพของตนเอง สูงด้วย skill และปล่อยพลังโจมตีอย่างสวย ขอเก็บคอลเลคชันนี้ได้ไหมอ่ะ เปิดมาใบแรกก่อนครับ ทีมรัง ว่างเปล่า สินะ ใบที่คุ้นเคย จะเปิดนะ ตอนแรกผมคิดว่า ผมไม่เปิดฮะ แต่ก็ยังบอกฮะ เพชรเราใช้ซะ <laughs> เพชรเราใช้ซะ 8,300 เพชรครับ ผมไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว คิดว่าผมจะเปิดทุกตู้ใช่ไหมล่ะ ใช่ คุณคิดถูก <laughs> จัดมาฮะ 10 ครั้ง 1,500 เพชรฮะ กับคายะ คลิปนี้อาจจะเป็นตัวตัดสินว่าจบเร็วหรือช้า มาวัดกันดูกันครับ นับ 1 2 3 กดไปที่คายะ แต่ผมชอบ พลังคลื่นเต่าอ่ะ ดูดิ โคตรสวย กดเลย คายะ เฮ้ย หมาเหรอวะ
素敵な仲間が増えますよ。
ปึ๊ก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  คุ้นเคย เคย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  ของมันเคยเคย โคตรจะว่างเปล่า อะไรวะเนี่ย ไปแล้วฮะ ชุดแรกไปแล้ว หรือว่ามันต้องมีทริควะ กิจกรรมผมยังไม่ได้เล่นเลยนะ กิจกรรมใหม่อ่ะผมยังไม่ได้เล่นเลย เดี๋ยว เอาแม่สาวมังกรมาก่อน แม่สาวมังกร กดไปหนึ่งทีฮะ อย่าไปหยอง เพชรมันไม่เปิด คายะเหรอ คายะ คายะ ปึ้ง ถือใบ ลุงมาให้ดูสักใบได้ไหม
素敵な仲間が増えますよ。
สักใบ สักใบ โอ้โหภาพเดิมๆเหมือนเมื่อกี้เลย จบเร็วไปวะ <laughs> เฮ้ย20แล้วนะ โอ้ โอ้โห20แล้วนะคายะ เล่นตัวเหรอ เล่นตัวเหรอคายะ ไอ้ กะว่าช่วงนี้มันจะไม่มีแล้วนะเราจะเป็นคนใหม่แล้วนะยังจะโดนอีกเหรอ เอ้ยคายะ คายะคายะ คุยกันก่อนคายะ ใจเย็นใจเย็น เราเปิดดาวน์โหลดเราไม่แสดงโอเคเราไม่ได้แสดงนะ ตัวที่ผมยังไม่ได้ก็มีอยู่นะฮะก็ ประมาณนี้เนาะ นะตัวที่ผมยังไม่มีนะ ไปต่อดีกว่าฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฮะอย่าลืมฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ช่วงนี้ผมไม่มีคลิปจะลงจริงฮะเพราะว่าช่วงนี้ติดภารกิจเยอะมากนะฮะก็ เลยตัดสินใจว่าวันนี้อ่ะโอเค เอาสักหน่อยแล้วกัน <laughs> จัดไปฮะคายะ ต้องมาแล้วปะ โลที่31 เอ็ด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 
素敵な仲間が増えますよ。
ตุบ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  ไปไป อย่าหลุดเลท อย่าหลุดเลทนะ ขออย่าหลุดเลทเถอะอย่าหลุดเลท ยุกิตัวแรกฮะ อายุมิ อายุมิ อิริยา มาทำไม What หลุดเลทมาแล้วหนึ่ง What โอ้ ผมนี่กุมขมับเลย <laughs> ขำไม่ออกเลยกูเหลือ 3,800 ฮะ 3,800 ว่ะ ถ้ากลัวก็ไม่ใช่แค่สินะจัดไปขยะ ขอพลังไฟจงสถิตกับท่าน ขอแบบแรงๆขอแบบบึ้มๆเลยนะแบบโผล่มาเป็นขยะเนี่ยขยะเนี่ยคือแบบ นั้นมันจะมีจังหวะที่แบบว่า ชาร์จใช่ปะพอชาร์จปุ๊บวิ่งเข้ามาปุ๊บปุ๊บต่อยเข้ามาที่หัวใจพี่เลยนะปังอย่างเงี้ยปังอย่างเงี้ยโอ้โหเท่อะ ปึ้งแล้วก็โผล่มาเป็นขยะขอต่อยเข้ามาที่หัวใจพี่หนึ่งทีต่อยเข้ามาที่หัวใจพี่หนึ่งทีฮะขยะ ฮึบ เปี้ยง ใบลุงต้องมาอีก2ใบ ขอใบลุงอีก2ใบ
素敵な仲間が増えますよ。
ขอใบลุงอีก2 ใบ ขอใบลุงอีก2ใบนะ2 2 2 2 2 2 2 2 2มีที่ไหน เอาไงดีวะ 2ใบไม่เป็นไรอย่าไปซีเรียสฮะเรายังมีกิจกรรมที่เรายังไม่ได้เล่นอยู่นะ quest หลักที่เรามีเรายังไม่ได้เล่นเลยนี่ เยอะแยะนะ แต่วันนี้เราจัดก่อน
私もっともっと強くなって
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอันนี้เต็มนี่หว่า
あなたを守り続けてみせます。
เปิดกระชาก่อนเดี๋ยวรู้กัน จัดไป อีก 1,500 โลที่50นะฮะโลที่51เนาะยังไงก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะฮะวันนี้ไม่พี่รีบพี่ไรแน่นอนนะ จัดไป คายะ คายะ คายะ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 1,500 1,500 พี่ว่าไง
素敵な仲間が増えますよ。
1,500นี่พี่ว่าไง ปึ้ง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  โคตรเค็ม เค็ม เค็มเว้ย อะไรวะเนี่ย โอ้หยองเลยกู876เพชรเอ้ยอย่าไปกลัวไปต่อ150 152กด ใบทอง หัวร้อนแล้ว <laughs> หมดตูดเพราะตูดเฮีย อีกหนึ่งครั้งจัดไป53
素敵な仲間が増えますよ。
ไม่มีใบลุงเลยวะ ข่าวล้วน ใสสะอาด อยากจะใช้โอโม่ โอ้โห อีกหนึ่งครั้ง <sighs> อีกหนึ่งครั้ง ได้ปะวะอีกหนึ่งครั้งจัดไป ไม่ดู กดแบบพี่เผลอ เปิดปุ๊บ เปิดปุ๊บเปิดปุ๊บกดปั๊บ พี่เผลอยังโดน <laughs> พี่เผลอยังโดน <sighs> โอ้ยไม่พอ <laughs> ตำนานว่ะเฮ้ยเดี๋ยว ไงดีวะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง คำว่าตำนานมันมีตลอดไปเว้ย ตำนานยังคงอยู่เข้าใจคำว่าตำนานปะ ตำนานนะมันจะอยู่กับเราตลอดแหละครับผมเชื่อผมดิ อ๋อนี่ไงนี่ไง ตำนานน่ะ จะอยู่ตลอดไปท่านผู้ชม เชื่อผมดิ ยัดยัดยัด นี่ต้องยัด <laughs> ยัดยัด หมดแล้วหมดแล้วไม่เหลือแล้ว ยัดก่อน เท่าไหร่ ดูสิ ยัดก่อนยัดก่อน ยัดก่อนแม่บอกให้เธอยัดก่อนอู้50เพชร มา มา50เพชรมา มาอีก50เพชรมา มาเยอะๆกดข้ามไปก่อน โอ้ มาอีก50เพชรมา จัดมา ให้มันจบในคลิปนี้ อุ้ย อุ้ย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 พอว่ะ พอว่ะกดต่อได้เลยเนี่ย โลที่17จัดไป ต่อยเข้ามาที่ใจพี่ คายะ ฮัลโหล
素敵な仲間が増えますよ。
ฮัลโหล อยู่ไหนวะ <laughs> ชีวิตแม่ง ชีวิตมัน โอเคฮะท่านผู้ชมฮะ
あなたがそばにいるだけで
สำหรับวันนี้ฮะก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะฮะยังไงก็
体の奥から勇気が溢れちゃいます。やばいですね。
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะฮะสำหรับ Cat Order สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าบายเดซิเน่ฮะต่อยเข้ามาในใจพี่ <laughs> กูเกลือ